สวัสดีครับเปเป้นะครับ ตอนนี้ก็จะมาอัปเดตถึง รถยนต์นะครับ วันนี้คือคลิปนี้สำหรับสมาชิก TOYOTA VELOZ นะครับ ใครที่ติดตามเปเป้ครับจะทราบแล้วว่ารถเปเป้เนี่ยออกมาแบบขับยังไม่ถึงแบบอาทิตย์เลยนะ ปรากฏว่าโดนกิ่งไม้เนี่ยตกลงมาใส่ท้ายรถนะกรอบไฟแตก แล้วก็ประตูที่5เนี่ยมันบุบเมื่อวันที่ 30 ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือทางศูนย์เนี่ยก็เอารถเข้าไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปทำนะ จริงๆเขาบอกว่าประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยครับจะได้รถนะแต่ก็ด้วยความกังวลของเปเป้ครับก็คือก็พยายามเข้าไปโทรเข้าไปถามว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับที่กลัวมากคือเรื่องของสีที่อาจจะเพี้ยนอะไรเงี้ยครับผมก็เลยแบบค่อนข้างแบบกังวลวิตกกังวลแบบสุดๆไปเลยครั้งแรกเนี่ยครับตอนที่ไปเปิดเคลมเนี่ยผมก็พยายามสอบถามทางศูนย์ว่าขอแบบไม่ต้องทำสีได้ไหมแค่แบบดึงขึ้นมาตรงรอยบุบรอยบุ๋มเนี่ยได้ไหมปรากฏว่าศูนย์ไม่โอเคครับศูนย์บอกว่า แนะนำให้แบบว่าทำสีเพราะไม่งั้นเนี่ยในอนาคตเนี่ยมันอาจจะเกิดการแตกของสีรอยแยกอะไรเงี้ยได้ครับผมก็เลยอ่ะเชื่อเขาครับผมก็เอาไปตามนั้นครับเพราะเขาน่าจะแบบว่ามีความชำนาญมากกว่าเรานะครับ ทีนี้คือก็ระหว่างที่ไปเปิดเคลมเสร็จเนี่ยก็รออะไหล่ตัวที่เป็นไฟท้ายเนี่ยครับกับไอ้ตรงกรอบประตูหลังด้านซ้ายเนี่ยครับก็รออยู่ประมาณก็ไม่นานนะเกือบเกือบเดือนนะบางคนเนี่ยคือแบบนิดหน่อยก็รอแบบเป็นเดือน2เดือนอะไรเงี้ยครับแต่อย่างผมก็ถือว่าโชคดีนะเพราะว่าเมื่อวันสักวันที่30ที่ผ่านมาเนี่ยแหละนะ30 มิถุนายนเนี่ยศูนย์ก็โทรมาแจ้งว่าอะไรมาแล้วค่ะอะไรเงี้ยครับผมก็แบบรีบให้เขาแบบจัดการเลยเอารถไปไว้ที่อู่ครับที่ศูนย์เนี่ยแหละครับแล้วก็วันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ 4 กรกฎาคมนะ 4th of July นะครับก็คือว่าผมเองเนี่ยก็มีความวิตกกังวลอย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นคลิปว่าสีเนี่ยมันจะเพี้ยนหรือเปล่าอะไรแบบนี้ผมก็โทรเข้าไปติดตามและเขาเนี่ยก็ได้มีการแบบขอไลน์ผมเพื่อที่จะส่งรูปผลงานการทำนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างก็ปรากฏว่า เขาก็ทำตั้งแต่วันแรกที่รถไปถึงเลยนะผมได้รูปมาผมก็เลยโพสต์ในกลุ่มนะครับกลุ่ม Toyota Veloz Thailand กับกลุ่มของ Veloz Thailand Club ประมาณนี้ครับ พอโพสต์เสร็จก็มีคนที่แบบเขา มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโดนชนบ้างอะไรบ้างแล้วก็ใช้สีเทาไอตัวสีใหม่ที่ว่าเป็นสีเทาอมม่วงเหมือนผมเนี่ยแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ทักมาเขียนกันว่าเอ้ยของเขาเองเนี่ยเอาไปซ่อมจนเสร็จแล้วแต่ปรากฏว่าศูนย์ต้องขอเลื่อนออกไปเพราะว่าสีเนี่ยมันเพี้ยน ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเพี้ยนเหรออะไรเงี้ยมันคือสิ่งที่เราวิตกกังวลนึกออกไหมผมก็เลยแบบไม่รีรอครับก็เลยทักเข้าไปที่ไลน์ครับแล้วก็ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ที่เขาเคลมเนี่ยที่เปิดเคลมให้ผมเนี่ยครับ แล้วก็ถามเขาว่าเนี่ยผมอะ แล้วผมก็บอกเขาไปว่าผมกังวลมากเลยว่า เดี๋ยวสีมันจะเพี้ยนหรือเปล่ามันจะอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าโอเคค่ะตอนนี้รถประกอบเรียบร้อยแล้วสีทำเรียบร้อยแล้วลูกค้ามาดูรถได้เลยค่ะมาเช็คได้เลยนะที่หน้างาน ผมก็นะเนี่ยก็กำลังเดินทางไปครับตอนนี้ก็นี่เลยเราอยู่ฝั่งตรงข้ามของโตโยต้านครพิงค์เชียงใหม่นะครับ นี่เลยครับ เดี๋ยวเราจะไปยูเทิร์นรถ <laughs> กลับไปฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันนะว่าน้องละไมของผมเนี่ย <laughs> นะเก็บก้นเก็บสีเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก้นน้องจะเพี้ยนหรือเปล่าสีมันจะผิดแผกแปลกอะไรออกไปหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกัน ก็ลุ้นเหมือนกันนะว่าผลลัพธ์ที่ได้มันจะออกมาเป็นยังไง แต่คิดว่ามันคงต้องดีแหละนะศูนย์บริการเขาได้มาตรฐานแล้ว <laughs> นะครับอันนี้ไม่ได้ปลอบใจตัวเองนะแต่ก็ ต้องยอมรับว่าลุ้นนั่นแหละ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ไป ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้อีกทีนึง อุ้ย ไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับแล้วนี่ก็คือสภาพน้องละไมนะครับหลังจาก ทำสีแล้วนะครับเขาก็จะทำแค่ตรงชิ้นที่เป็น ด้านในนะครับมันจะมี2ชิ้นที่ประกบกัน เห็นไหมไอชิ้นด้านล่างเนี่ยครับที่เขามีคลิปล็อกไว้เนี่ย ไม่ได้ทำนะครับแต่จะทำเนื้อประตูด้านในที่มันจะเป็น2ชิ้นประกบกันถ้าเกิดดูด้วยตาเปล่าเนี่ยจะเห็นนะครับ เห็นไหม อะไร เนี่ย ที่เขาบอกไปก็คือเดี๋ยวเขาจะมีการลงแว็กแล้วก็ขัดมันนะครับสีมันก็จะมีความเงาแล้วก็จะเหมือนกันทุกชิ้นนะแต่ตอนนี้สังเกตดูว่ามันจะด้านๆอยู่นะครับ ด้านๆอยู่ แต่ที่แน่ๆคือรอยบุบหายไปแล้ว ดูกันไกลๆอีกทีนึงนะครับ ผมว่าก็โอเคนะ ถือว่าเป็นการคลายความกังวลนะ ได้เข้ามาดูด้วยตาตัวเอง ก็ถือว่าศูนย์บริการเขาก็มีความมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ เมื่อกี้นี้ที่คุยกับทางเจ้าหน้าที่แผนกเคลมเนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้ตัว ที่มันเป็นตัวพลาสติกสีดำที่มันประกบอยู่ตรงด้านข้างตรงนี้มันจะเป็นรอยเหมือนกันที่ผมไปโดนมานะครับ ของยังไม่มาเดี๋ยวคงต้องประกบตัวเก่าไปก่อน แล้วก็ใช้งานไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเอามาเปลี่ยนอีกทีหนึ่งเนี่ยไอชิ้นแบบนี้ครับหูสีดำๆแบบนี้ มันจะมีรอยไม้ที่ตกลงมาโดนแล้วก็เป็นรอยเล็กๆครับแต่ว่าทางประกันวิริยะเนี่ยเขาก็เปลี่ยนให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ การซ่อมสีครั้งนี้เนี่ยคือเท่าที่ทางเจ้าหน้าที่เขาบอกมาคือเขาไม่ได้ทำการถอดประตูออกนะครับ เขาจะเป็นการทำสีแบบทั้งชิ้นที่ประกบอยู่กับตัวรถแบบเดิมอาจจะมีการแรปด้านข้างบริเวณอื่นไว้ให้กันแบบละอองสีแบบนี้ครับ เพราะว่าถ้ามีการถอดออกเนี่ยมันก็อาจจะ ประกอบแล้วไม่เหมือนเดิมนะครับ แต่ที่แน่ๆคือก็วันนี้ก็ดีใจครับที่น้องละไมเนี่ย <laughs> ยังแบบ คงความหล่ออยู่นะครับ bye bye น้องละไมนะเดี๋ยวมารับ <laughs> เดี๋ยวมารับใหม่ bye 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 ก็มาเช็คงานเรียบร้อยดีนะครับ เห็นทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงเย็นๆนะผมก็สามารถเอารถออกไปใช้งานได้แล้วนะก็ถือว่าก่อน1อาทิตย์นะยังไม่ถึง1อาทิตย์ดีเลยนะครับแค่ประมาณ5วันนะใช่ไหมพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์5วันนะแต่อย่างที่บอกไปคือไอ้ชิ้นงานที่เป็นตัวสีดำๆนะครับไอ้ทางด้านซ้ายของประตูหลังเนี่ยของยังไม่มานะก็ใช้ตัวเก่าไปก่อนที่จริงแล้วคือเป็นรอยนิดเดียวเองนิดเดียวจริงๆนะไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ผมว่าแต่ไม่เป็นไรในเมื่อเขาเปลี่ยนให้ก็เปลี่ยนซะนะ เดี๋ยวพออะไรมาค่อยเข้ามาใหม่นะให้ช่างเขาเปลี่ยนให้ โอเคแล้วครับก็เรียบร้อยกันไปครับกับการมาเช็คผลงานนะครับกับน้องละไมนะก็ถือว่าโอเคนะโตโยต้านครพิงค์เขาก็ถือว่ามีการแบบ ไม่ปิดบังนะก็เปิดเผยเต็มที่เลยพาเดินไปจนถึงจุดบริการข้างในนะครับที่ซ่อมสีเมื่อกี้นี้ก็ขออนุญาตเขาถ่ายวิดีโอสักหน่อยนะครับผม <laughs> ถ้าเป็นที่อื่นนี่ไม่แน่ใจก็อาจจะไม่ให้ถ่ายนะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่แบบ ค่อนข้างที่จะแบบนะคลุกวงในนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าได้รถเรียบร้อยเนี่ยอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะ ผมจะมาดูครับ จะมาให้ทุกคนได้ดูกันว่าหลังจากที่ช่างเขาทำการเก็บงานขัดสี ให้มันแบบมันวับๆเหมือนกับแบบได้รถใหม่มาเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะ แล้วก็ ที่เมื่อกี้ที่ดูแล้วเนี่ย ก็เห็นแล้วว่ามันคงไม่ได้เพี้ยนหรอก เอาว่าเดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนที่มันเสร็จแล้วกันเนาะ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ แล้วค่อยมาอัปเดตมาดูกันนะ วันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers.